ต่อกันเลยนี่ต่อกันเลย
The cat is on site.
เจอทัฟฟี่สี่ตัว เอสเกิดชุด
Hold on! We can do this!
เก็บยาไม่ได้เลย
Just you wait, kitty.
What the fuck is that? No dude, no dude. มุทอมุทอมุทอทัฟฟี่ทัฟฟี่ทัฟฟี่มุทอมุทอทำไมไม่มุทอเฮ้ยระวัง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 
Grab the cheese. Save me!
กันนี่ อันนี้ผมไม่ได้เช่านะ ผมไม่ได้เช่าสกิน ผมไม่ได้เช่า ลงรูปอะไรหรอก ตึ้ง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  อะไรวะ เออได้ได้ได้ มีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Has been pushed through.
ปังปัง ต้น ต้นไทร เขาใช้เรียกต้น
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rock. A wedge of cheese has been pushed through. A wedge of cheese has been pushed through. A mouse has been rescued.
เอ้ย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued. A mouse has been caught. Help me! A mouse has been caught. Help me! A wedge has been pushed through. Restore your health. Retreat! Retreat!
มา เราจะ หกนาทีสองวิเอง เจ๊ เริ่มกัน ยังเราอัดคลิปอยู่พอดีเลยเราอัดคลิปอยู่พอดี เริ่มกันมาเริ่มกันเลย เราจะไปชัยภูมิกลับมาชลบุรี ไกลก็ไกล ก็ไกล แต่มิเชล แต่มิเชลอะ เป๊กไม่คิดจะเปิดไมค์หน่อยเหรอ เปิดไมค์หน่อยสิ เป๊กเป๊ก เป๊ก เป๊ก โอเคไม่เปิดไมค์ไปไหมเออคุณยศ คุณยศซี่มาได้ไง ยศซี่มาได้ไง คุณยศซี่มาได้ไง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
คุณยศซี่หกเจ็ดเก้าหนึ่ง วัด เจ็ดเก้าหนึ่ง เฟกได้ยินเราบอ ยินเราบอ
The cat is on site.
ยินเฮาบอ ยินเฮาบอเฟก เฟก ยินนะยินเราบอ โอเคยินก็คือไม่ได้ยิน พูดภาษาอีสาน
Chase me if you dare.
ต้อง
Bye, friends.
ลาก่อนเพื่อน ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ แล้วเป็นปากแบบ ปาก เออผมจะไม่พูดนะครับผมใช้สมาธิอยู่ โอ้ เจ็ด เฮนโอเฮน โอ
Move out and grab the cheese.
แค่ ออกไปออกไป โอ้เอ็งโง่ โอ้โอ้โอ้กด เจ็ด กดคุยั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 ดซี่โอ้โอ้ ยัดซี่สองตัว แอปที่สอง ปิ้วปิ้ว เฮลโหล เวกช่วยด้วย เวกบัก บักบักเวก เอ้ยเอ้ยเอ้ยบักเวกเลย มันปลาของมั่วแมวตัวเนี้ย โอ้ย มันไม่เก่งหรอก เราเนี้ย
Mouse has been caught.
กาก กากกาก เออไอ ในลุม กากแมวกากแมวกากว่ะ โอ้
A wedge
ใส่ยาว เอาร้องไห้ใส่เอาร้องไห้ อยู่ร้องไห้
A mouse has been tied to a rocket.
เหมือนคุยับที่สองคนจะเล่น อืม
Mouse has been rescued.
สายยา pro player ล้วนๆแล้วไม่ได้ใส่การ์ดเหยียบกับดัก โอ้ อี
A wedge of cheese has been pushed through.
เรียกว่างกับดัก เอ็งมาขอร้องไห้น้อยเรามี เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะเฟกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอ้ยโอ้ย นี่ไง เธอไปเอากัดแมวฮะ ไม่ได้ใช้คิวว่างเปล่าไม่ได้ใช้คิวก็ ห้องซ้าย กระโดดนะเฟก มัน ไม่มีแล้ว ต้องโดน damage เท่านั้น ได้นะขอแปลงร่าง <laughs> โอ้ยบัก ให้เราใช้คิวร้องไห้ได้แล้วเออแป๊บหนึ่งแมวมัน เร็วเออเออเออ
A wedge of cheese.
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่สามารถไม่สามไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่เหมาะในบริเวณใกล้เคียง โอเคได้ละ อืม
Wedge of cheese has been pushed through.
เออ มันกัน damage ได้หนึ่งครั้งไม่ใช่หรอ ต้องกันดา damage แมวเพื่อแมวถึงงงมาก เลยเป็นโอ้ เก้าอี้อยู่ใกล้ๆมันก็ ไม่เป็น บอดชัวบอดชัวชัวชัว เดี๋ยวเราต้องลอง เฮ้ยเฮ้ยลองให้ลองให้ โอ้ แกน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง ลองลองให้ เทไม่ทัน โอ้โอ้ยแล้ว หลอกมันได้หรอกมันได้สำเร็จอี อี ร้องไห้เลยสิ แล้ว ร้องไห้อีกทีแม่อยู่ห้อง ได้ตามไปดูตามดูเดี๋ยวตามดู ตามดูบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างขอระเบิดมาเซอร์ไพรส์ เอาระเบิดมาเซอร์ไพรส์หน่อยพี่ โอ๊ยกดผิด ร้องไห้อีกแล้วได้ร้องไห้แล้ว ได้ร้องไห้อีกแล้ว ร้องไห้ร้องไห้เออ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  แมวมา แมวไปแล้ว ทำไมร้องไห้เวลก็เวลสามแล้วอ่ะ เอา เอาเอากด มันมือลั่นตลอดเลยเนี่ยมือลั่นเนี่ย ขอโดนตีโดนตีสักครั้ง นัดโอเค โอเคได้ เอา เพื่อนนะบัง มาเอาเออเออเออ โอ้ย จนระเบิดไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ได้ได้ได้ เดี๋ยวก่อน